ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสอง นะครับจากร้านเคสแทรกเตอร์นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ซึ่งร้านเคสนั้นก็ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับติดถนนใหญ่เส้น24ไปมาสะดวกจำหน่ายแทรกเตอร์มือสอง นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสอง นะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมา เยี่ยมชม นะครับแล้วก็เลือกเอาไปไว้ใช้งานนะครับ รถไถก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อครับก็คูโบต้านิวฮอลแลนด์ยันมาจอห์นเดียร์อิซูกิ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีทั้งมือหนึ่งมือสองครับ ผานพวนโรตารี่ยกล่องขุดมันหางตัดหญ้ามีหลายค่ายหลายยี่ห้อนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะอัปเดตรถโซนข้างร้านนะครับ ไปเอาลูกไม้มา ลูกไม้แกะกล่องเลย เริ่มต้นที่รถเกี่ยวข้าวนะครับคันนี้เป็น DC 70 พัดนะครับเล่มปี61ครับวันนี้สภาพสวยๆเลย70 พัดสีเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันพวกปากพวกคอนี่เดิมหมดเลย นะครับ แต่ได้ลูกเกลียวเป็นเกลียวเลดครับเป็นเกลียวดันอันนี้เป็นลูกเกลียวใหม่เพราะว่าของเดิมจะเป็นผูโพ นะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นลูกเลดเกลียวดันให้นะครับ นอกนั้นเดิมๆครับสีเดิมสีปากสีอะไรเดิม เครื่องเดิมเกียร์เดิมดูเกียร์ครับสวยมากเลยครับ นะครับ สีเดิมนะครับเนี่ยแล้วก็ไม่เคยแกะด้วยนะครับเครื่องก็เครื่องเดิมสีเดิมไม่เคยแกะพวกเสาค้ำต่างๆ ไม่มีผุใต้คอนี่ยังไม่มีผุสักจุดเลยครับไม่เชื่อมไม่ปะไม่ดามอะไรทั้งสิ้น นะครับแห้งดีครับ ช่วงล่างนี่ก็สีเดิมลูกโรลเลอร์เต็ม ล้อนำเต็มแท็กกระดูกเหลือเต็มนะครับ sprocket หรือว่าสเตอร์เหลือเต็ม สวยครับ70เอาไปทำเงินได้เลย70พัด เล่มปี61 1,500 ชั่วโมง เดี๋ยวอีกคลิปจะถ่ายเป็นวิ่งขับให้ชมเดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนแบตก่อนครับแบตหมดนะครับ ดูปั๊มครับไม่เคยแกะนะครับดูช่วง นะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับ70นะครับแท็กฝั่งนี้ก็สวยโรลเลอร์เต็มสีเดิม sprocket สเตอร์เต็ม นะครับแท็กยังคมอยู่เลยครับดูเหลี่ยม แท็กยังใหม่ 1,500 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เปิดราคาอยู่ที่ 529,000 บาทครับ 529,000 บาทไปพร้อมลุยงานได้เลย นะครับผมถัดมาเป็นรถไถ คูโบต้า L4018 SP คันนี้รถปี64 SP เอาไป 449,000 บาทครับ 449,000 บาท นะครับถัดมาเป็น B21 159,000 บาทครับ 159,000 24เอาไป 189,000นะครับ 189,000นะครับ B24 4018 DT ตัวนี้ปี63ปี63ไป 429,000 บาทครับ 429,000 4018 ปี 62 62 ตัวนี้เอาไป 49,000 บาทครับ 49,000 บาท 5018 เอาไป 399,000 บาทครับคันนี้ 399,000 ปี 62 นะครับ 50 4018 อีกคัน ปี 63 คันนี้เอาไป 399 ครับ 399,000 บาทนะครับ อาจจะไม่ตรงตามปีหมายถึงว่าราคานะครับ เพราะว่าปี 63 บางคันจะขายแพงกว่านี้ คันนี้ก็ขายถูกกว่าคันอื่นนะครับ ปี 64 SP คันนี้เอาไป 49,000 บาทครับ 49,000 SP นะครับ ปี 64 New 75 ปี 57 นะครับ 459,000 บาทครับ นะครับ ยางหน้าใหม่ครับ 40 อีกคันใบดันใหม่ นะครับ ตัวนี้ปี 62 เอาไป 399 ครับ 399 ใบดันใหม่ไปเลยนะครับ แล้วก็แถมพานล่างใหม่ด้วยครับคันนี้โปรโมชั่นพิเศษ 4708 ยางหน้าใหม่ยางหลังสภาพใหม่ ตัวนี้ 399 นะครับ 5018 อีกคัน 399,000 บาทครับ 5018 อีกคัน 459,000 ใบดันใหม่ครับ ใบดันใหม่นะครับ 459,000 บาท 4018 อีกคัน เอาไป 399,000 บาทครับ 399,000 บาท นี่ก็จะเป็น M7040 นะครับราคาอยู่ 300,000 กว่าบาท เริ่มต้นนะครับ M7 4018 อีกคัน ตัวนี้ DT ตัวนี้ปี 663ตัวนี้ปี 63 เอาไป 429,000 บาทครับคันนี้ 429,000 บาท นะครับก็จะเป็นรถโซนข้างร้านนะครับ ที่ เคเอสแทรกเตอร์ หนองกี่บุรีรัมย์นะครับ เริ่มต้นด้วยรถเกี่ยวรถไถ นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูรถที่วิ่งเข้าตรงนี้พร้อมเลยนะให้นำเสนอไปพร้อม 4018 ตัวนี้ อันนี้เอาไป 379,000 บาทครับ อันนี้ 379,000 นะครับ มาดู 32 SP ตัวนี้ 32 SP ปี 65 เลยนะครับ เอาไป 339,000 บาทครับ 339,000 บาทนะครับ SP ปี 65 รถยังใหม่ครับ 500 ชั่วโมง นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตโซนหน้าร้านอีก เหลือจอดอยู่ 4 คัน ทยอยขนเก็บเข้าไปแล้ว 4708 DT ปี 56 คันนี้ เอาไป 369,000 บาทครับ 369,000 New Holland TT 3.5 ตัวนี้ 569,000 ครับ 569,000 36 249,000 บาท แล้วก็อีเซกิ 369,000 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถไถที่จอดอยู่หน้าร้านกับข้างร้านของ KS อัปเดตไล่เรียงกันนะครับก่อนเลิกงานนะครับผม ก็ FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0892832911 ครับผม 0892832911 เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ขายทั้งเงินสดเงินผ่อน สดผ่อนว่ามานะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไข ขายทุกกรณีนะครับ มีบริการส่งฟรีถึงบ้านนะครับ สนใจสดผ่อนแลกเปลี่ยนตีเทิร์นก็สอบถามเพิ่มเติม รุ่นไหนก็ให้รายละเอียดมา แอดไลน์เบอร์โทรที่แจ้ง 0892832911 หรือคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างสูง สนใจคันไหนเจาะจงคันไหนโทรมา เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ